สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปเต้น <laughs> เดี๋ยวเราไปเต้น EP 110 กัน <laughs> นะครับ เมื่อเช้าลงคลิปในEP 110 ไปเรียบร้อยแล้ว ผิดพลาดนิดหน่อยนะผิดกำหนดเวลาผิดนึกว่าเป็นตอน1 ทุ่มนะฮะไม่ได้ดูเวลาตอนที่เป็น AM กับ PM มันเป็น7โมงไง มันเป็น7โมงจริงๆต้องเป็น7โมง PM นะเป็น 19นาฬิกาแต่ด้านเมื่อคืนน่าจะเบลอนิดหน่อยนะครับ ไปกำหนดเป็น707 AM เมื่อเช้ากำลังนั่งกินข้าวอยู่นั่งกินข้าว อุ๊ย ตอน7โมงอุ๊ย มีการแจ้งเตือนมา เฮ้ย ทำไมไลฟ์มาออกตอนนี้วิ่งไปเปิดคอมพิวเตอร์ ปรากฏว่าอ้าวไม่ทันละจ้า ไม่ทันละนะฮะรีบ จากตอนแรกว่ากะว่าจะแก้ได้ แต่แก้ไม่ได้ต้องปล่อยมันเป็นแบบนั้นเลย ไม่ได้คุยกับใครทั้งนั้นเลย ต้องไปทำงานไงไปทำงานด้วยแล้วก็ นะช่วงที่ขับรถก็พวกเราก็คงจะเต้นกันไป ก็ดูคน พวกเราก็คงจะ สับสนงงงวยกับวันนี้ทำไมมาแปลกนี่เนาะก็เลยครูคิมก็เลยต้องตั้ง status ขึ้น รีบบอกไว้ก่อนว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะมันผิดพลาดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ตั้งใจนะไม่ตั้งใจมันเป็นความผิดพลาดจริงๆและความสะเพร่าจริงๆแหละว่ารีบลงคลิปไม่ได้ดูเวลานะ พยายามที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แต่ด้วยความที่มันผิดพลาดมันก็มีสิ่งที่ดีตามมานะสิ่งที่ดีตามมาก็คือหนึ่งเลยก็คือพวกเราได้ดูคลิปก่อน แล้วก็จะได้ดูว่าวันนี้เต้นอะไรกันยังไงนะแล้วก็มีเวลาว่าง ก็อาจจะได้เต้นกลางวันสำหรับใครที่ไม่ได้ไปทำงานนะครับแล้วก็สำหรับใครที่มาถึงตอนเย็น วันนี้ถ้าเกิดว่าเข้าไปดูใน EP 110 มันจะมีโฆษณาแล้วนะครับเพราะตอนเช้านี้พลาดโอกาสทองไปพลาดโอกาสทองไปนะครับโอเค เดี๋ยววันนี้เราก็คงจะไม่ได้มีอะไรพูดกันคุยกันเยอะแยะมากมาย นะครับก็จะ ไลฟ์มาเซอร์ไพรส์พวกเราว่าวันนี้เราไปเต้น EP 110 กันในแบบแห้งๆนะครับไม่มีไลฟ์ด้วยนะครับเพราะว่าไลฟ์ออกไปช่วง7โมงเช้าแล้วนะครับเอาละโอเค พูดคุยกันพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมตัวกัน กินข้าวนะกินข้าวโอเค ไปละเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย